สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับทางแฟนเพจของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ActiveRadio นะครับวันนี้เรามาไลฟ์สดกันหลังเกม
ครับผม
นะครับน้องแป๊บเป็นไงฮะไหวไหมฮะ
ชิวครับ
ชิวนะ เออเราแบบสบายๆด้วยกันฮะก็เมื่อสักครู่ก็คงจะได้รับฟังนะครับการรายงานสดการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างทีมชาติไทยกับอุซเบกิสถานซึ่งเราก็แพ้ไปอย่างหวุดหวิดและก็เสียดายนะแพ้ไปหนึ่งต่อสองนะครับก็ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับในช่วงไลฟ์สดเราก็ มีไลฟ์สดบรรยากาศการเชียร์ด้วยนะ
ใช่
คงจะเห็นไปแล้วนะเมื่อสักครู่นะฮะครับแล้ว
<laughs> เรามาเก็บตก
เรามาเก็บตกแล้วก็เรื่องของอาหารด้วยนะฮะ
ครับผม
เรามานั่งคุยกันชิวๆแล้วกันแต่ก็เข้ามาคุยกับเราสองคนได้นะนะครับทางแฟนเพจของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับอยากจะคุยอยากจะบอกอะไรก็ บอกมาได้นะฮะพิมพ์ข้อความเข้ามาคุยกันนะครับทาง
ครับ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ActiveRadio นะครับในแฟนเพจของเรานะ
อืมผมว่าน่าจะมีคนทักว่าหิวข้าวแน่เลย
หิวข้าวใช่ไหม
เห็นกับข้าวของเรา
หลายคนนะ
น่าจะไปโซย
เอ
ตามเราไม่มากก็น้อยนะ
อ ก็เสียดายเนาะครับเนาะ
ครับผม
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็แพ้กับทางอุซเบย์ไปหนึ่งต่อสองก็ต้องยอมรับว่าเซเนโกคาเตเนตเขาก็เก่งจริงนะกุนซือของอุซเบย์เขาไม่แลกกับเราเลยนะเขาค่อยๆเติมเกมขึ้นมาแล้วก็อาศัยความสูงใหญ่ความสามารถเฉพาะตัวที่เข้าทำแล้วก็ทำประตูได้ถึงสองลูกด้วยกัน
ใช่ ใช่ อืมพอนักเตะตัวสูงใหญ่แล้วก็เทคนิค
อืม
basic ดีเนี่ยมันก็ มันก็ นำเรา ครึ่ง step อ่ะ
ครับ
มันก็ทำให้แบบบางจังหวะที่เขาครองบอลหรือว่าเปลี่ยนจังหวะบอลเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไปแยกบอลจากเขายาก
อืม
นะครับพอไปเล่นยากปุ๊บพอเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันก็ทำให้แบบบางจังหวะเขาแทงรู้ช่องก็ทำให้หลุดหลายครั้ง ซึ่งสถิติการยิงประตูนะบอกว่าเราห่างกับอุซเบกิสถานเยอะมากนะครับ
ครับ เยอะมาก เราตรงกรอบครั้งนี้ไหม
สองนะ
สองไหม
ใช่ครับสักสองครั้งเองนะครับ
อืม
แล้วก็มีโอกาส
สองครั้งแล้วเป็นประตูหนึ่งลูก
ใช่ก็ถ้าเกิด นำคำพูดของอิชิอิที่บอกว่าก่อนเกมเนี่ยพยายามที่จะปรับจังหวะลุ้นทำประตูของทีมชาติไทยเนี่ยที่มันมีมากมายเนี่ยให้ใช้ให้คุ้มค่าซึ่งครั้งนี้ผมว่าอิชิอิเขาแก้เกมแล้วก็แก้หมากได้ดีนะเจงเพราะว่า
อืม อืม
วันนี้เรามีโอกาสน้อยก็จริงแต่ว่าสองสามครั้งที่มีลุ้นเนี่ยเราก็สามารถทำได้หนึ่งหนึ่งประตูด้วย
ครับ
อืม
ครึ่งแรกหลายคนก็อาจจะขัดใจหน่อย
อืม
ขัดใจเยอะเลยแหละฮะเพราะว่าวันนี้เราก็เปลี่ยนแปลงผู้เล่นจาก
ครับ
สองเกมแรกที่เป็นชุดหลักของเรานะครับถึงสี่คนด้วยกัน
อืม ใช่ครับ
ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็เซอร์ไพรส์ไม่แพ้กับคุณผู้ชมหรอกฮะ
อืม
สี่ตำแหน่งที่เปลี่ยนไปว่าลุงรัตก็ได้ลงสนามด้วย
ใช่
วอลเลอร์ชิตนะฮะปฐมพล
อืมแล้วก็มีสาระด้วย
ที่ได้ลงสนาม มีสรัตอยู่เย็นด้วยที่ได้ลงสนามนะครับก็เกมในครึ่งแรกต้องยอมรับว่าเราดูเอ่อดูไม่เหมือนการเล่นในสามเกมแรกในรอบแรกนะแปลว่าไง
ครับ ใช่ ดูหรือว่าอาจจะเพราะเราพักนานเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
พักเท่าไหร่พักแปดวันถึงเก้าวัน
ใช่เราเตะครั้งสุดท้ายยี่สิบห้า
วันอาทิตย์อืมคือยี่สิบห้าคือเป็นนักเตะชุดสองที่ลงสนามแต่ว่านักเตะชุดแรกที่
ใช่
เอ่อตัวจริงอะนะครับ
จะยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดก็คือวันอาทิตย์
โอ้โหนานมากนะครับก็มี
กี่วัน เก้าวัน
เก้าวันนี้มันฝืดนะพี่เจ๋งคือนักบอลแต่ละคนเนี่ยเวลาลงฝึกซ้อมเนี่ย
อืม
มันซ้อมเข้มข้นกันห้าวันเองนะแล้วก็มาแข่งขันลีกใช่ไหมห้าหกวันเนี้ยแต่ว่าโอ้ห่างไปเก้าวันนี่บางทีจังหวะที่มันจะมันจะปรับ speed หรือจังหวะเกมเหมือนเหมือนคนที่เล่นต่อเนื่องมันต้องใช้เวลาเหมือนกันซึ่ง
อืม ครับ
มันก็เห็นได้ชัดว่าเราก็มีจังหวะที่มันอืดๆแล้ว ยังเชื่องช้าอยู่พอสมควรบางจังหวะนะมันไม่ปุ๊ดป๊าดเหมือนเกมแรกที่แบบโอ้โหพอเราวิ่งมันวิ่งใส่เลยอ่ะทีนี้นัดสองนี่แบบยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่าแบบ
อืม ครับ
จังหวะสวนกลับหรือจังหวะอะไรเนี้ยใช้ความเร็วหรือต่างๆมันมันเห็นชัดเจนแต่จังหวะ
อืม
ที่มาเล่นในเกมนี้ผมมันยังขาดขาดเกินเกินไงไม่รู้
โดยเฉพาะในครึ่งแรก
ใช่
นะก็เขาว่าเราก็ต้อง
ครับ
ต้องเคารพการตัดสินใจนะครับของอิชิ
อืม
ในการวางสิบเอ็ดผู้เล่นคนแรกลงไปในครึ่งแรกแต่ในครึ่งหลังก็คือต้องจับแล้ว
ใช่
ก็ส่งสองสุบลงมาครับสองพี่น้องนะฮะสุภชัยกับสุภโชคลงมา
อืม ครับ
เอ้ยสุภโชคกับทางสุภนัทลงมานะมาเล่นคู่กับเจ้าสุภชัยใจเด็ดนะครับก็ถือว่าเกมของเราดีขึ้นนะแป๊บนะ
อืม ครับผม ดีขึ้นนะครับแล้วก็ได้ประตูตีเสมอแต่ อย่างที่บอกไปมันพอตีเสมอปุ๊บ อุซเบย์เขาก็ไม่ได้รับอย่างเดียวเขาก็โต้กลับมาพอจังหวะโต้ก็ทำให้เห็นว่าคุณภาพหรือจังหวะจบสกอร์ของเขาก็ทำได้คมกริบเลยใช้โอกาสไม่เปลือง
ครับ อืม
ในครึ่งหลังนะ
ครับ
ครึ่งแรกอาจจะแตกต่างไปหน่อยมีโอกาสเยอะแต่แต่ทำทำประตูได้เพียงแค่ประตูเดียว
อืม
ครึ่งหลังมีโอกาส ไม่เยอะเท่าครึ่งแรกแต่ก็สามารถทำได้หนึ่งประตูเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นประตูสำคัญด้วย
ครับก็เสียดายนะ
ครับ
นะครับวันนี้เราก็สู้ได้อย่างเต็มที่แล้ว
อืม
นะฮะในการเราก็ประมาณเจ็ดนาทีสุดท้ายนะครับก็ในช่วงทดเวลาพยายามบุกแล้วแต่ว่าอุซเบกเขาไม่เอาแล้ว
ใช่
เขาลงไปตั้งรับหมดเลยครับ
เจ้าคูซูนอฟกองหลังเบอร์ยี่สิบห้าเนี่ยโอ้โหตัวสูงใหญ่มาก
อืม
เตะนักเตะไทยเองก็ตามหรือว่าจังหวะบล็อกสุดท้ายเนี่ยโอ้โหทำได้เด็ดขาดก็ทำให้ เราก็จังหวะบุกมันก็มีสะดุดไปบ้าง
อืม
นะครับ
ครับอืม หลังเกมเป็นไงบ้างครับมีบทสัมภาษณ์ของอิชิเนาะ
ใช่อิชิก็พูดถึงในเรื่องของนักเตะแต่สิ่งที่ผมว่าน่าจะสะกิดใจแฟนฟุตบอลแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคต่อไปก็คงหนีไม่พ้นสิ่งที่อิชิบอกนะครับว่าอยากให้ทีมชาติไทยเนี่ยมีการพัฒนา
นะครับ
ทั้งระบบนะครับ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะแค่นักเตะสมาคมเองก็ตามก็ต้องมาช่วยนะครับไทยลีกเองก็ต้องมาช่วยเช่นเดียวกัน
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องของเวลาการปรับเวลาการแข่งขันให้มันสอดคล้องกับโปรแกรมของทีมชาติไทย
ครับ
นะครับก็ก็ตรงนี้ก็เป็นการบ้านสำหรับสมาคมยุคใหม่ด้วยนะครับส่วนนักเตะก็คงไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะครับสิ่งที่อิชิ
อืม
บอกแล้วก็พยายามย้ำกับนักเตะหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้ก็หวังว่านักเตะเนี่ยจะ
จะนำไปต่อยอดได้
ใช่นำไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาตัวเองถ้านักเตะหยุดพัฒนาผมว่าทีมชาติไทยเราก็หยุดพัฒนาด้วย
อืม
อืม
นะครับก็สัมภาษณ์ดีนะฮะ
ครับ
ก็บอกว่าเกมนี้สิ่งที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่เฉพาะทีมชาติไทยอย่างเดียวก็รวมถึงภาพรวมด้วย
ใช่
นะครับก็ดีนะนะครับทั้งเรื่องของไทยลีกและก็เรื่องของสมาคมนะครับ
ครับ
คือมองว่าไม่ใช่แค่ทีมชาติเราต้องพยายามต่อยอดอย่างต่อเนื่องเพราะทุกภาคส่วนก็มีส่วนสำคัญ
ใช่ครับ
ในการที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยนะครับ
ส่วนหนึ่งก็ต้องดูรัฐบงรัฐบาลก็ต้องมามาช่วยแล้วก็สมาคมเองก็ต้องประสาน
อืม
กับรัฐบาลในการในการช่วยเหลือหรือพัฒนาให้ให้ให้มันเป็นระบบอย่าง อย่างชัดเจนนะครับต่างนี้ก็คงอ้างโควิดไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามันหายไปหมดแล้วนะครับก็คงมา
ครับ
มาเน้นจริงๆตรงไหนเป็นจุดอ่อนก่อนหน้านี้ที่มันสะดุดไปก็คงมาแก้ไขให้มันดีขึ้น
อืม
หวังว่าจะดีขึ้นในอนาคต
ครับ ผู้เล่นไปแล้วเออโค้ชไปแล้วก็ดูผู้เล่นบ้างนะครับก็คือเจ้าลูโซ่นะ
ครับ อืม
นิโคลัสมิเคลสันนะครับแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ซึ่งเป็นหนึ่งคนที่เล่นได้อย่างโดดเด่นแล้วก็เอ่อเรียกว่าแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวนะ
ใช่ อืม
นะครับหนุ่มลูกครึ่ง คุณแม่เป็นคนพิษโลกนะฮะ
ครับ
นะครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าช่วงพักครึ่งโค้ชอิชิก็บอกกับนักเตะไทยนะครับว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้
อืม
น่าจะปลุกเรื่องของทาจิกิสถานเปล่า
ใช่
ชนะจุดโทษแล้วก็เข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายได้นะครับและเราก็ลงในลงมาในสนามในครึ่งหลังมาด้วยพลังงานและความดุดันเอเชียครับครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของทีมชาติไทยฮะเราผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้ด้วยการที่ไม่เสียประตูและก็ต้องเจอกับทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในรอบน็อกเอาท์และ
อืม
หวังว่านะครับจะ ทำได้ดีกว่านี้อืมเราก็ตกรอบสิบหกทีมเป็นสมัยที่สองติดต่อกัน
อืม ครับ
ครับอืม
อีกสี่ปีข้างหน้าที่ซาอุดิอาระเบียก็คงเป็นตัวหลักนะสำหรับลูกโซ่
ครับ
ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมั้ง
อืม
เออก็ยังอยู่ อีกยาว
ครับ
ครับผมอืม
อืม เดี๋ยวทีมชาติไทยของเราก็จะเดินทางกลับมาถึงไทยในวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะ ก็หนึ่งกุมภาพันธ์ก็เดี๋ยวโอ้โหหนึ่งกุมภาพันธ์สักพักเนี่ยก็ สมาคมฟุตบอลไทยเลือกตั้งแล้วนะ
อ่าใช่อีกสัปดาห์
แปด
ก็ก็ถือว่า
แปดกุมภาพันธ์
วันนี้สามสิบนะครับพรุ่งนี้ก็นอนพักผ่อนน่าจะออกสายๆนะสายๆเที่ยงๆนะครับก็จะเดินทาง
อืม ครับ
จากกาตาร์มานะครับก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะ
สองกลุ่ม
อืม
เดินทางมาถึงกลุ่มแรกในเวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีครับเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับไปรับก็ได้นะ
อืม ครับ
ด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เที่ยวบินที่ คิว อาร์ แปดสามสี่ ครับและกลุ่มสองเวลาประมาณเกือบบ่ายนะ
ครับ
สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีครับก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิโดยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เที่ยวบินที่
อืม
แปด อาร์ แปดสามหก นะครับบอกเลยว่าทำไมไม่มาพร้อมกันเพราะว่าอย่าลืมว่าคือเราเนี่ยเปลี่ยน จากมาโนโพกิ้งมาเป็นอิชิเออคือเรา
อืม
book book แบงค์ไป book เอ้ย book book ตั๋วไว้เนี่ยตั้งแต่ยุคของ
ครับ
มาโนโพกิ้งแล้ว
มาโน่ อืม
เออแต่พอเปลี่ยนก็เลยต้องมีการขยับและก็ต้องไปสองชุดนะ
ครับ ใช่ ใช่มันเปลี่ยนแผนการเดินทางด้วยนะครับก็ทำให้เดินทางไปกับเดินทางกลับก็ไม่พร้อมกันแต่
ครับ
มันก็ไม่ได้พร้อมแบบห่างกันเป็นชั่วโมงนะห่างกันแค่ประมาณหลักนาทีประมาณสี่สิบห้านาทีได้
อืม ครับ อืม ครับผม
ครับผม
นะเอ้าเอ่อคนส่งมาก็ส่งมาเยอะนะนะครับก็มีอาจจะบ่นนักเตะหลายคนนะฮะ
ครับ ทำไมผมดูไม่ได้ผม
ที่ลงไปนะฮะบอกว่า เอ่อปฐมพลกับรุ่งรัตน์นะครับก็โดนวิจารณ์แต่อย่างที่บอกไปคือเราไม่ได้อยู่ในอยู่ในทีมอยู่กับทีมด้วยอิชิเขามองเห็นผู้เล่นเขาอยู่กับทีมนะฮะ
อืม ใช่ใช่
ไม่ว่าจะอยู่ไม่กี่เดือนก็ตามแต่เขาก็มองว่านักเตะคนไหนที่เหมาะกับการ เอ่อส่งไปในสนามหรือแท็กติกของเขา
อืม ครับ
นะครับจะไปว่าน้องก็ไม่ได้เนาะอืม
อืม ก็จากนี้ผมว่าก็คงเห็นแล้วแหละว่าใครเหมาะสมกับ ทีมชาติไทยในยุคของเขาแล้วก็ระบบการเล่นของเขาก็คงเป็นสิ่งที่จะต้องพัฒนากันต่อไปซึ่งอย่างที่บอกแหละ
อืม
อิชิเขาก็คงมีเวลาน้อยโอเคเขาอาจจะทำงานในในไทยมานานแหละแต่ว่าเขาอาจจะเห็นเห็นจุดที่
ครับ
มิกกี้พีคขึ้นมาอาจจะหวังว่าจะใช้ประโยชน์ซึ่งเกมกับซาอุเขาก็เล่นได้ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะก็ได้รับโอกาสต่อเนื่องก็อย่างที่ถ้าใครได้ฟังในช่วง
อืม ครับ
Soccer Life Report ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ของเราเนี่ย โค้ชแบนเองก็บอกว่าบางทีโค้ชเนี่ยมันเป็นเรื่องของแท็กติกด้วยในการเลือกผู้เล่นแต่ละคนนะครับเพราะว่ามิกกี้หรือว่าลุงรัตเองเนี่ยเขาก็หวังว่าจะมาเล่นเกมรับ
อืม อืม
ในการหยุดไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นแบ็คหรือว่าริมเส้นของเขาของอุซเบกิสถานด้วยนะครับก็ยังไม่รีบใช้งาน สุพนัทแล้วก็มันเป็นวางแผนเรื่องแผนสองแผนสามด้วยนะครับเมื่อ บางทีเนี่ย เราก็หวังให้นักเตะทำผลงานได้ดีแหละโค้ชก็หวังนะครับแต่ว่าพอมันทำผลงานไม่ดีก็ต้องมีมาปรับเปลี่ยนเกมในช่วงครึ่งหลังเขาก็ปรับเปลี่ยนแก้แก้เกมได้เร็ว
อืม ครับ อืม
นะสำหรับอิชิ
ครับอืม อันนี้ผมกินน้ำส้มอยู่นะฮะ <laughs> ไม่ได้ดื่มอะไรนะฮะเอ่อกลางเชื่อว่าเศษนะฮะหายไปเลยครับเขาบอกหมด
ก็ ก็
แต่ว่านัดที่เจอซาอุเล่นดีนะ
เล่นดี
อืม
นะครับก็มันก็เป็นรายละเอียดของเกมนั่นแหละนะครับบางทีก็
ครับ
วันที่จะดีก็ดีใจหายวันไหนหลุดก็ก็คงให้กำลังใจกันนะคือผมว่านักเตะเองก็คงอยากอยากเล่นให้มันดีเออแต่ว่า
อยากเล่นดีแหละนะแต่ว่าอย่าลืมว่าอุซเบย์เขาอันดับโลกดีกว่าเราตั้งเท่าไหร่สี่สิบห้าสิบเลยนะ
คืออย่างนี้ ครับ
อืมเขาอันดับเท่าไหร่หกสิบกว่าเห็นไหม
หกสิบแปดมั้งห้าสิบแปดมั้งอืม
หกสิบแปดประมาณนี้สี่สิบกว่าอันดับอะนะครับก็ต้องให้เขาด้วยนะฮะเอ่อทำไมไม่เอาสามสุบลงตั้งแต่ครึ่งแรกครับ
ครับ อืม อืม
อ่ะครับมองว่าไง
ก็อย่างที่บอกไปว่าบางทีก็อยู่ที่แท็กติกด้วย
อืม
แท็กติกก็อาจจะให้รุ่งรัตน์หรือว่าปฐมพลมาช่วยเกมรับ
ครับ
นะครับแล้วก็เอาไว้เป็นไพ่เด็ดด้วยนะครับในในแผนสองแผนสาม
อืม อืม
อืม
ครับเขาสี่คนที่ลงมาแทบจะไม่มีบทบาทเลยครับหมายถึงว่าตัวที่เปลี่ยนลงมาครับมองว่าไง
อืม ก็ ผมว่ายังยังไม่สุดนะ
อืม
คือผมผมก็คาดหวังเกมนี้ไว้เยอะเหมือนกันแต่ว่าผมกลับเสียดายตัวที่ตัวที่ โดนตัดออกไปอย่างบดินทร์ผาลาหรือว่าจะเป็นเจริญศักดิ์ซึ่ง ซึ่งผมว่าถ้า ถ้าเปลี่ยน เป็นเจริญศักดิ์ อาจจะวูบวาบกว่านี้
อืมทางขวาเนาะ
อ่า ใช่เพราะว่า
ได้ความขยันด้วย
เพราะผมว่าทางเจริญศักดิ์อาจจะมีความเข้าใจในเรื่องของการเล่นของอิชิมากกว่ารุ่งรัตน์รุ่งรัตน์ฟอร์มดีก็จริงแต่ว่า
อืม
ในเรื่องของแท็กติกหรือต่างๆอาจจะเป็นรองเจริญศักดิ์อยู่
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของโค้ชเขาอาจจะมองไม่เหมือนเรานะครับซึ่งผมก็ได้รับข้อมูลว่ารุ่งรัตน์เขาก็ซ้อมดีนะ
อืม อืม
อะไรต่างๆมานะครับก็มันเป็นเรื่องที่มันอยู่หน้างานอ่ะบางทีเราเห็นแค่แบบในเกมซึ่ง
อืม
ซึ่งในเกมเนี่ยมันก็แตกต่างจากจากที่เราดูโทรทัศน์หรือว่าเขาดูข้างสนามหรือดูสเกลมุมต่างๆเนี่ยมันจะละเอียดกับเรา
ครับอืม ก็อ่าแปลว่าน้องไม่ได้เนาะลูกรักนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็เต็มที่แล้วแต่เราเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยเวลาที่เราได้บอลนะครับเติมเกมขึ้นไปข้างบนนะฮะจ่ายบอลขึ้นไปข้างบนเนี่ย นิโคลัสจ่ายให้กับลูกรักเนี่ยลูกรักเนี่ยโดนสองโดนสามตลอดนะ
ใช่ใช่คือ
มีคู่ตลอด
คือผมว่าวันนี้อุซเบย์เขาก็รู้แหละว่าริมเส้นของเราอันตราย
อืม
สังเกตว่าหลายครั้งเนี่ยก็มีนักเตะเวลาเล่นเกมรับเนี่ย
อืม
ริมเส้นเราได้ทั้งมิเกลสันหรือว่าปีกของเราเนี่ยโดนลุมสองลุมสามตลอด
อืม
พอลุมกินโต๊ะเนี่ยถ้าเราช้าหรือจังหวะชิ่งไม่เข้าใจกันเนี่ยก็อย่างที่เห็นมันก็ต้องเสียบอลกัน
อืม
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็วิจารณ์ได้นะครับสำหรับนักเตะก็ก็วิจารณ์ให้มันพอเหมาะแล้วกันอย่าไปแบบลามปามถึงครอบครัวหรืออะไรเขาอย่างเงี้ยให้ให้มันอยู่ใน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 เอ่อเลเวลที่พอเหมาะถ้าเกิดมัน
ครับ เออเออ ใช่ คือนักเตะเขาก็อยากเต็มที่แหละเออ
เออถ้ามันแรงเกินไปผมว่ามันมันก็มันก็ไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับมันไม่มีใครอยากแพ้สำหรับสำหรับทีมชาติไทยอะเนาะ
ครับ เออ มีถามแป๊บมาแป๊บน่าจะตอบได้กับข้าวมีอะไรบ้างครับ
ไปนะครับ
กับข้าวมีอะไรบ้างครับ
กับข้าวเนี่ยมีลาบครับส้มตำ เออเหลืออย่างเดียวเหลือก้อยซกเล็กอะไรเงี้ย
น้ำตกอะไรพวกนี้เนาะ
น้ำตกก็สามารถไปกินตามได้นะครับ <laughs> ผมว่าหลายคนเนี่ยดูบอลเสร็จน่าจะหิว
หิวแป๊บน่าจะหิวนะเมื่อกี้เนาะ
ใช่ ผมผมลองท้องหมดแล้วนะครับช่วงช่วงหลังเนี่ยกินกินเยอะไม่ได้ในช่วงเย็น
เสียดายครับครึ่งแรกกลางเราเก็บบอลไม่ได้เลยครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม ก็พอเราเปิดเปิดเปิดโหมดเกมบุกเข้าใส่ในครึ่งหลังก็เล่นได้ก็สู้ได้นะ
สู้ได้สู้ได้
อืมแต่พอเขาได้ลูกสองเขาก็ปิดประตูแพ้ละ
อืม
เขาก็ปิดเกม ไม่บุกละ
แต่แปลกวันนี้เราเราไม่ค่อยทำชิ่งกันไม่ค่อยนอกจากจังหวะทำประตูนะ
เล่นเกมรับ อืม
จังหวะทำชิ่งจังหวะ เล่นร่วมกันเนี่ยเพราะยังมีน้อยอยู่ไม่เหมือนกับอุซเบย์ที่วันนี้จังหวะเล่นร่วมแล้วก็แทงตามช่องของเราเนี่ยโอ้โหถักของเขานะถือว่าดี
อืม
อืม
ผมว่าเอาผู้รักษาประตูที่ไม่ใช่ลงไป
ครับ
เออแต่ก็เป็นมือหนึ่งนะปฏิวัตินัดนี้ก็เล่นดีอาจจะมีพลาดจังหวะหนึ่งที่คืนบอลกลับมาแล้วก็เออเบิร์ดบอลคืนขึ้นไปข้างบนอะนะครับโดยเข้าดักได้นะ
ใช่ ครับ อืมใช่ใช่
ดีนะที่เขายิงแล้วหลุดเสาไปนะฮะ
อืมก่อนหน้านี้เขาก็ฟอร์มดีครับแต่ว่า ผมว่ามันก็ผิดฟอร์มกันทั้งหมดอะแต่ว่าผมผมให้คนหนึ่งที่ที่มาตรฐานสูงก็คือลูกโซ่
อืม
แล้วก็อีกคน
นิโคลัสนิโคลสัน
ใช่อีกคนนึงอะผมว่าธีราทรก็เล่นดีนะวันนี้
อืมอืม
หลังโดนวิจารณ์ไปสองเกมว่าเล่นไม่เด่นแต่ว่าผมว่าเล่นได้เด่นกันนะ
ครับอืม
อืมมีจังหวะตัดบอลสวยๆหลายครั้งเหมือนกัน
นะฮะเอฟซีเบงรายงานตัวนะครับอิชิถ้ามาแทนมาโน่เนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับ
อืม ครับผม อืม
มันก็ มันก็บอกไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ว่ามาโน่ก็อย่าลืมว่าเขาก็พาทีมได้แชมป์อาเซียนสองสมัยติดนะ
ก็ให้เครดิตเหมือนกันสำหรับมาโน่เขาก็มาในช่วงที่ทีมชาติไทยมีปัญหาเขาแก้ปัญหาก็อย่างน้อยที่สุดก็เป็น
อืม
คืนความสุขให้แฟนบอลในช่วงนั้นๆน่ะนะเออ
ใช่ใช่ช่วงโควิดด้วย
ใช่นะ
ที่ไปได้แชมป์ที่สิงคโปร์นะฮะ
ครับอืม
เออโอมิวจานก็พิจารณ์น้องมิกกี้อยู่นะฮะ
ครับ
แต่มิกกี้อย่างที่บอกไปเหมือนลูกรักแหละคือลงไปแล้วโดนประกบสองประกบสามตลอด
อืม ครับ
เวลาเราได้บอลเดี๋ยวว่าเราพยายามจะชิ่งบอลแบบหนึ่งสองแล้วก็ไปเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้ต้องชม
อืม ใช่ครับ
บากของทางคาเตเนนะที่โอ้โห
อืม
วันนี้เวลาเรามีบอล ข้างบนที่ใดเนี่ยมีคู่ตลอดนะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวคือคู่ดึกวันนี้มันเป็น ซาอุกับเกาหลีใต้
เกาหลีใต้เออ
อ๋อ มีบอกว่าฉลามขาวเอาอยู่ไหมครับ ฉลามขาวแล้วเป็นเจอร์เก้นคริสมันนะ
กุนซือของเกาหลีใต้
เออเห็นยิ้มเกมเสมอกับบาเลอยู่ยิ้มหวาน
ยิ้มตอนไหนยิ้มตอนยิง
โดนสามสามมั้งยิ้มเลย
เออหนีญี่ปุ่นนะฮะครับคัดบอลโลกวรชิตสารัตประมาณนี้เนาะนะครับวรชิตก็ตามแทคนิคอะอย่างที่บอกไปโค้ชก็มองเห็นว่าวรชิตน่าจะเหมาะกับการเล่นแบบนี้อืม
อืม อ่าประเด็นคือจับบอลลั่นไงครับมิกกี้ก็นั่นแหละครับก็ได้เห็นแล้วว่าแบบนักเตะคนไหนที่มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับทีมชาติไทยก็คราวหน้าก็ภาวนาให้โค้ชเนี่ย ตัดสินใจแล้วก็อย่าอย่าเลือกไปอีก
อืม
นะครับ
ชนาทิพย์นะฮะอาจจะมีต่อเวลานะครับก็จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้นะเพราะว่าชนาทิพย์ก็เจ็บอยู่แล้วฝั่งของทาง
อืม
อุซเบกเขาก็ไม่มีไออีกอร์เซเกเยฟด้วยนะ
อ่า
แล้วก็ไอเอลดอร์ชมูโรดอฟด้วยนะ
อืม
ของหน้าคนสำคัญของเขานะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมเขาก็จะแข็งแกร่งกว่านี้นะ
อืม
ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นะครับไม่เคยเห็นโค้ช คนไหนเปลี่ยนตัวผู้เล่นนัดสำคัญสี่ตัวแบบนี้นะครับปกติเห็นแต่นัดที่ไม่มีผล
อืม
อันนี้ก็พูดตรงๆผมก็แปลกใจนะเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าตอนก่อนเริ่มที่จะเข้ามาไลฟ์สดแล้วก็เข้ารายงานสดเนี่ยผมก็บอกแป๊บเอ้ยแป๊บส่งอะไรมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันใช่เลยอย่างเงี้ยโอ้พ่อเปลี่ยนถึงสี่ตำแหน่งเนาะ
อืม ครับ
อืม
ก็
ตกใจ
ก็ตกใจอยู่นะครับแต่แต่ถ้าเกิดมันดีโอ้โหคนก็ชมเทวดานะ
อืม
แต่
ใช่ฮะแต่พอแพ้มาก็
แต่พอพอมันผิดพลาดเดี๋ยวก็ตามตามสภาพอะครับก็โดนโดนทัวร์ลงกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับอืม
ครับ ใช่ น้ำบนโต๊ะเนี่ยทำไมเอ่อไม่มีสีเหลืองครับไม่มีฮะเป็นน้ำส้มนะฮะเราทำงานอยู่เราดื่มไม่ได้นะฮะ
อืม ครับ อืม
เอ่อชอบเด็กลูกครึ่งเชียร์ได้ใจจริงๆครับอิชิโยยาวๆเลยครับว่ามีภาพหนึ่งที่ตัดไปที่อัฒจันทร์ไงมีลูกครึ่งที่เป็นฝรั่งเด็กเด็กผู้หญิงเล็กๆอ่ะอ่า
อ๋อ อ๋อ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 เห็นเห็น
เออที่เป็นหนูน้อยอ่ะเออดีใจและสะใจแล้วเชียร์แบบโหหรือว่ามาเต็มคาราเบลเลยนะ
ครับครับ อ่าใช่ใช่ feeling มาเต็ม
อืม นะครับผม ผมไม่ต้องการความสุขครับผมต้องการให้ทีมชาติไทยเข้ารอบครับ เราก็อยากให้เข้ารอบเหมือนกันนะ
อ่า
เออคู่ทุ่มเอเชียนคัพเกาหลีไหวไหมหรือเปล่าครับถามมาแป๊บว่าไง
นะครับเกาหลีใต้
เจอซาอุฮะ
สูสีนะแต่ผมยังเชื่อว่าความเขี้ยวเกมรุกของซาอุน่าจะดีกว่า
อืม อืม
นะในความเด็ดขาดอีกังอินหรือว่าจะเป็นซันฮึงมิน
อืม
ซันฮึงมินยังยิงยิงยิงได้ยังในทัวร์นาเมนต์เนี้ย
ยิงจุดโทษนะ
อ่ายิงโทษนะ
เจอมาเลไง
อืมอืม
ยิงในช่วงทดเวลาที่เจอมาเล
ครับ
ลูกที่จะนำสามสอง
อืม
ไม่รู้ว่าลูกนั้นแบบ ยิงเน้นเปล่ายิงเข้าสามสอง
นี่ก็หวังนะทีมชาติไทยเนี่ย มาเล่นกับไทยนะขอให้เล่นแบบมาเลย์อะเกาหลีใต้
เราเจอมาเลวันที่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสี่ป่ะ
แต่
ปลายเดือนมีนาคม
อ่า
เออนัดต่อไปนะที่ไทยจะลงสนาม
แล้วเรา เราเจอมาเลย์ด้วยเหรอ
เจอเจอเจอเกาหลีใต้ขออภัยเจอเกาหลีใต้ขออภัยไปเยือนที่เกาหลีใต้นะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะ
เกาหลีใต้อ่า ครับ ครับผม
เขาว่าบอลของเราช้ากว่าเขาก็คือเขาตัวใหญ่แล้วก็เขาดับโลกดีกว่าเราด้วยเนาะ
อืม
อืมก็ต้องให้เขานะฮะ
ครับ
ครับ เอ่อนักข่าวไทยเราจะมี เอ่อไปสาวโค้ชแบบอิรักหรือเปล่าอ๋อ <laughs> อิรักเขาตกรอบไง แล้วนักข่าวจะสาวโค้ชฮะ
อ่า
ไม่มีฮะเราไม่มีเราไปรับได้นะฮะ
ครับ
เออและได้สุดมากเลยครับในครึ่งหลังก็เต็มที่แล้วนะครึ่งหลังเนาะ
อืมใช่ใช่
แบบเนาะอืมกรรมการเหมือนปล่อยเกมไม่ค่อยเป่านะครับเออมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เอาเจ้าเอ
อืม
เฟสโลเยฟอะ
อืม
ที่ไปเสียบใส่ นิโคลัสใช่ไหม
ครับ
เสียบน่าเกลียดมากนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ผู้ตัดสินจากมาเลเซียฮะ
ไม่ให้เหลืองด้วย
แกก็เป่าก็เป่าก็ปล่อยเกมเยอะนะวันนี้นะ
เออแล้วบอกว่าเพื่อนบ้านนะไม่ช่วยเราเลยนะ
ไม่ช่วยเลย นัดสองของเขานะฮะลงตัดสินในเอเชียคัพครั้งนี้นะฮะ
ครับผม
เล่นบอลเป็นอาชีพแท้ๆไม่ต้องทำงานทำไมจับบอลและสวมบอลยังไม่นิ่งนะครับก็ โหเวลาเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแบบนี้เนาะจับบอลมันก็ลั่นมันก็มีอะไรได้นะฮะแล้วโดนเข้าเราอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกถูก
อืมนะครับ เอ่อขอถ้าจบข้าวเหนียวหน่อยนะคืนนี้นะฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเป็นดราม่าเหมือนอิรักกับจอร์แดนนะฮะ
เออ
วันก่อนดูอินโดลูกครึ่งเยอะแต่ไม่ค่อยเข้ากันเอออันนี้ก็ต้องมาดูอีกนะ
อืม ครับผม
ครับผมโอส่งเข้ามาเยอะนะพอทรง เอ่ออะไรครับมีบอกว่าถ้าเรามีเจมีมุ้ยเพิ่มคงจะมีมิติมากขึ้นนะครับและดีครับในครึ่งหลังโอ้ก็คนส่งเข้ามาทักทายกันเยอะนะ
ใช่ ครับผม
เก็บครั้งนี้เป็นประสบการณ์ครับแอบเสียดายนิดหนึ่งก็เสียดายจริงผมว่าถ้าครึ่งแรกเราเล่นได้เหมือนครึ่งหลังนะ
อืม
โอ้อุซเบย์ก็ก็ก็หนักอะอ่ะอืมนะครับแป๊บบอกว่าใครเด่นอ่ะทัวร์นาเมนต์นี้ทิ้งท้ายนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ ส่วนวันนี้ผมผมชอบพรรษานะอย่างที่ผมบอกชอบพรรษาว่า
อืม
ก็พิสูจน์ตัวเองเยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับโดนวิจารณ์เยอะครั้งนี้ก็ ลองเอเลียสได้หลายจังหวะเหมือนกัน
อืม
นะครับก็ช่วยทีมได้เยอะนะครับแต่ก็แต่ก็อย่างที่บอกว่าสองคนทั้งเอเลียสแล้วก็ทาง พรรษานี่ก็อายุเริ่มแต่เลขสามแล้วนะครับก็หวังว่าในอนาคตจะมีตัวตัวที่สดกว่านี้มามาสานต่ออืม
อืมอืม อืม ครับ
แต่ไม่แน่เขาอาจจะเล่นเหมือน นิเวศอะสามสิบกว่าแล้วถึงเลิกอะ
ยังต่อได้เนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่าแป๊บก็พูดในวิทยุนะครับในคลื่นเก้าสิบเก้าว่าคือภาษาเนี่ยโดนวิจารณ์เยอะนะครับคือเขาหลายคนเนี่ยไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าทำไมเขาถึงถอนตัวจากทีมชาติ
ครับ
แต่ภาษาเจ้าโย่เนี่ยคือมีปัญหาการบาดเจ็บเรื้อรังนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วหลายๆครั้งก็เลยถอนไปแต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่อยากบอกอะนะครับแฟนบอลก็ต้องให้กำลังใจหน่อย
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ ส่วนผมเนี่ยผมให้วิรเทพนะ แจ้งเกิดเต็มตัวเลยแล้วก็นิโคลัสมิโกซันสองคนเลยกัน
อ่า ครับ อืม ครับ
นะครับ มีที่ท้ายแม่บอกว่าชอบนิโคลัสมากครับเพราะว่าทุกเพจเนี่ยที่เขาไปดูเนี่ยหลายๆเพจหลายๆสื่อเนี่ยก็บอกก็บอกว่าเต็มที่แล้วไม่มีใครแบบว่าทีมชาติไทยนะ
มาไกลครับกับการเตรียมทีมที่อ่าอาจจะไม่อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง
อืม
นะครับอืมก็มาถึงขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมละ
ครับ ส่วนไปได้เขาบอกว่าแข็งแรงแล้วยังโดนเบียดกระเด็นโอ้โหก็ดูตัวของกองหลังก็เลยฮะ
โอ้ก็ดู เออคุณซูนอฟด้วย
กุซนอฟอะไรอ่ะ
ซูนอฟตัวสูงใหญ่
โอ้โหแล้วมีจังหวะหนึ่งเตะข้อพับเราอะ
เตะสุภชัยกระเด็นน่ะ
ครับ วิรเทพจานเตอร์เก็บบอลดีครับเออปฐมพลกับลุงรัฐก็เหมือนเตือนสนามหรือเปล่า
อาจจะเกรงด้วย
ก็อย่างที่บอกไปเวลาเราเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้เนาะ นานๆสี่ปีครั้งแล้วรอบสิบหกทีมด้วย
ใช่เพราะบางคนก็ไม่ได้มีประสบการณ์ทีมชาติ เยอะบางคนก็เล่นเล่นเยอะก็อาจจะนิ่งแต่คนบางคนนะถ้าเกิดไม่ค่อยได้เล่นทีมชาติเพราะถ้าเกิดผู้ประสบการณ์ทีมชาติเนี่ยมิกกี้กับทางลุงรัฐก็ยังน้อยอยู่
อืม อืม อืม
นะครับในการเจอทีมใหญ่แล้วก็เกมใหญ่แบบนี้
อืม เอ่อบอกว่าเสียดายครับพรรษาพลาดนิดเดียวก็เอ่อ เจ้าไฟซูโรเยฟใช่ไหมนะครับพลิกจากวันนั้นก็แต่ว่าก็เข้าหลวมจริงนะ
ก็ผมผมคิดว่าน่าน่าจะเป็นจังหวะที่คิดว่าอ่านว่าจะเคาะจ่ายคืนให้เพื่อนอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าจะตวัดยิงใช่โอ้โห
เออ จะพลิกกลับตัว
ก็ทำเร็วมากใช่ใช่
แล้วลอดขามาด้วยเนาะอืมภาษาก็ประกอบหลวมไปนิดนึง
โอ้ยิงเข้ามุมเลยนะครับยิงคมมากๆก็สมเป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของอุซเบย์นะ
แล้วก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ ยู ยี่สิบ
ใช่ใช่
เมื่อปีก่อนด้วยต้นตอนเดือนมีนาคมที่อุซเบย์เขาได้แชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ใน
ครับ
การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ นะครับเอาวันนี้ก็ขอบคุณมากนะเข้ามาทักทายแล้วก็คุยกัน
อืม
อ๋อมีช่วงหนึ่งที่ไลฟ์สดไปถึงหนึ่งร้อยนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องแป๊บด้วยเพราะน้องแป๊บดูแล้วหิวเนาะ
ใช่
หิวแล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะกินให้หมดเลยถ้าใครใคร
ขอบ
จะไปสั่งตามได้นะพวกลาบส้มตำอะไรเงี้ย
จะมากินหน้าที่หน้าสปทนะฮะแต่เราจะมาเก็บตกแล้วก็เก็บรายละเอียด
ได้
นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรายงานสดฟุตบอลเอเชียนคัพมาตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดรอบสิบหกทีมน้องแป๊บกับผมก็รายงานผิดพลาดประการอะไรก็ไปโทษ
ครับ
น้องเอ็มแล้วกันนะ <laughs> นะครับเอาวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับทาง Facebook YouTube และส่วนของเราแล้วก็เรามี TikTok กับ ไอ จี นะฮะไปกด
ครับ
Subscribe ไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับวันนี้
ครับ
น้องแป๊บสุภเลิกเนาะ
ครับ
สีทองเขียวและผมเจงโซศักดิ์วันนี้จะต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีสวัสดีนะ